อันนู้นตู้เออแต่ติดเจ๊งเอาแกตายดู ร้อยตู้สันเนี่ยควันกูควันแล้วกูปอกกลวยแกนะ แล้วน้อยปอกกลวยแกปรู้กลวยแกมันปอกไม่ออกเลยแก เจิดเปล็ดแล้วว่าว่า อันนั้นมึงเต่านั้นนะตรงกวงนักว่ามึงลุยปรือคืนว่าชื่อแรงว่า นอนนอนว่าใจลมพัดก้าวบงกินอยู่รุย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  ก็แล้วปีเลยยกขึ้นแล้วไอ้ตู้เอาเก่งน้อยกูไปกินแต่เสกหนึ่งแล้ว ไอ้ตู้กินเก่งในมึงเออ ใช่ตู้ สันเนี่ยควันกูควันได้กินโรตี อ๋อนี่มึงควันมาได้กินโรตีเออ ขึ้นกางเกงในแก้วใกล้ใกล้โรตีกูมุดมิดมุดมิดขึ้นปนเสก แล้วย่าจบจริงไอ้ปีนี้กว่าป่ะ แล้วจบจริงไอ้ตู้กับเก่งในคนใจ ใช่ตู้เดี๋ยวจะจบกินเก่งในคนใจ ไอ้สัตว์นั้นใส่เคยละ แล้วไหนใส่เคยเปลือ กางเกงในแก้มนุ่งใส่เคยละของมัน ละร้อยเอาของใส่ใส่เคยน่ากินนั้น เห็นเลยโรตีใส่เคยนั้นตั้งหลายบาท มันคิดเบลอเบลอจริงไงตัวนี้พอละปีจริงนี่ก็เลือดตั้งโลกลาแล้วโลดตึงต้นปลาเลยกัน รอยเสียงว่าเสื้อในคนยิงไอ้ตู้ไปกินหมด รอยตู้ได้กินเสื้อในคนยิงไอ้สัตว์นั้นใส่ดมนะ พอใส่ดมเออของไรใส่ดมน่ากินนั้น กางเกงในคนยิงมึงกินแต่กันละตายเปรตความในสัตว์นั้นใส่เคยเข้ม เรากูแต่งในใต้ห้อง เจอปี้คลั่นกว่าป่ะเดี๋ยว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  เข้ามาเถอะเข้ามาเถอะ เข้ามาเถอะเดี๋ยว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  เข้ามาเถอะ ร้อยครับแกแม่มเที่ยวว่าลานแล้วแล้วกู แม่เปรตนี่ยกขึ้นได้ปีนี่ยกว่าน จัดเปรตกันว่าเพื่อ ไอ้ตองก็แบงค์ไอ้ไตไอ้ผมเออได้คริสมันไอ้ผมยกวันหนึ่งเหยียบเล่โจบุง แม่มยกให้กันแหละต้องกับคริสตำกับข้าจันนี่ ไอ้โตก็เหมือน ได้ลูกกว้านเรียนมาหน่วยไอ้ผมก็ดำกว้านตำกับต่างคำ ตั้งต่างคำก็จริงก็ว่าแต่ว่าแกนมันปีน แม่มยังกันไอ้ตัวแกนคำ จัดปี้กันว่าปะแล้วปี้จริง เออนี่ไก่โต้ไก่กบกบกูใจกูกบแล้วครับ รอยกูไม่จบเลยไก่โต้ รอยไส้เอ็ดที่กูได้ติดตามกินเหมือนเจ็ดแม่มปล่อยโต้ โอ้นี่มึงติดทหารเกณฑ์แล้วต้องติดทหารเกณฑ์แล้วครับ เริ่มเป็นเปลือกาบันเด้แกคุยหลายครั้ง กูนี่ไม่อยาก ไปเกณฑ์ทหาร กาทีนี้กูตามไอ้โต้ไอ้โต้ตำปลือนี่กูไม่อยากไปเกณฑ์ทหารนี่น้อง ไอ้โต้ว่าเปลือไอ้โต้ว่าปนี้แต่ต้องถ้ามึงไม่อยากไปเกณฑ์ทหารมึงจัดการต้นควันให้มันตั้งปาก รับรองและคนกว่านักก็ไม่เอา ทีนี้กูก็ตามไอ้โต้เลยครับพรมได้เปื่อนกลางบ้านกูคนเหมือนกัน หายแน่ การเราต้องคนจัดการต้นควันหมดเลย ต้นควันหมดต้นควันหมด กาทีนี้พอตึงวันเลือกและแก้วนั่นและเรื่องมันนั่น ทีนี้แกกูจัดการไปยืนกาแต้วและสองคนเพื่อน แต่เรากาเผื่อใหญ่ก็ทุกไส้แก้วกาเราสลับกันยืนไอ้เพื่อนกูยืนคนที่หนึ่งตึงควรมาอยู่คนที่สามไอ้ตัวนั้นไม่รู้มาแต่ไหนมาอยู่คนที่สอง ถึงทีนี้แกก็ตามเลยกันตามเพื่อนกูไอ้เบา ใส่คุณไม่อยากไปเกณฑ์ทหาร เพื่อนมึงว่าเพื่อผมกว่านักครับ โอ้นี่คุณกว่านักครับ นี่คุณกว่านักจริงกว่านักจริงครับ กาก็สั่งหมอ จัดการเอาหนุ่ยจีกวนก็เล่นในปากไอ้เบานี้ที่ ว่ากว่านักจริงไหม กาทีนี้หมอจัดการเอาหนุ่ยจีถึงกวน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 ในปากเพื่อนกูเลย โอ้ไอ้ตัวนี้กว่านักจริงครับบันได บ้านบ้านเลวอะไรแกกูเจมดีกันเลยเด้